สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Downtown Family
ดาวเจ้าแฟมิลี่
ตอนนี้ Family เหลือ สอง คนเหลือชากับเนต้าแล้วเราก็อยู่
ใช่ หนีอาธัญญามา
ใช่เราอยู่ที่ Greenery Park Mall นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่มากที่เขาใหญ่นี่เลย
อือฮึตอนนี้เราอยู่ scenical world ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
Scenical จริงๆแล้วมีหลายอย่างมี Life Park เป็นสวนสนุก
อืม
มี Splash World สวนน้ำ แล้วก็มีนี่แหละ Greenery Park Mall ก็จะเป็นช้อปปิ้งโอ้
อืม
ร้านนี้รู้จักหรือเปล่า
อืม ทำไมจะไม่รู้จัก
นี
พอ่แฟง
พอแฟง
เดี๋ยวให้แนะนำเองนะ
ได้ทำไม
มันไม่น่าจะใช่สไตล์ผมละ
มันแบวใช่ไหม
และตอนนี้นะคะธัญญาและก็เด็กๆเนี่ยอยู่ในโซน Kiddie Town ซึ่งเป็นโซนสำหรับเด็กๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการจำกัดส่วนสูงนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรกับบางเครื่องเล่น แต่บางเครื่องเล่นอย่างเช่น Jellyfish เนี่ยเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เด็กๆก็เล่น Jellyfish กันแล้ว เป็นแมงกะพรุนเหมือนแบบกำลังล่องลอยอยู่ในในทะเลอะไรประมาณนี้เด็กๆ มานี่แล้ว เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุก
เวียนหัวไหม
นิดเดียวครับ
<laughs> แล้วคนนี้ล่ะเวียนหัวเปล่า ไม่เหรอ ทำไมคนนี้อายสุดเลยอะฮะ
ค่ะ
จะไปเครื่องเล่นอะไรดี
อันไหนก็ได้ครับ
ตามมาเลยดีกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว และตอนนี้นะคะที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นม้าหมุนชื่อว่า Carousel นะคะเราเสียกันคนละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใช้เวลาในการหมุนประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกม้าเองได้เลย สนุกกันไหม เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะให้เด็กๆเนี่ยได้เป็นนักบินอวกาศ เพราะเราจะไปเล่น Space Shuttle ด้านหลังนี้เลย ซึ่งก็จะหมุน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 นะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยอยากที่จะให้บินสูงขึ้นก็จะมีปุ่มให้กด เด็กกินขนมอะไรกันอยู่คะ ยูกิ คือที่เด็กๆตื่นเต้นกันมาก เพราะว่ายูกิเนี่ย เป็นชื่อแบบ พี่เลี้ยง <laughs> แล้วก็เป็นชื่อเดียวกับขนมที่เด็กๆถือกันอยู่ ชื่อว่า ยูกินาย นี่อืม
โธ่
น่าเกลียดที่สุด
อยู่นี่นี่เอง
มันหลบนักเกียรติอะไรมันหลบอยู่ตรงนี
ปล่อยให้ดูเด็กๆสามคนอยู่คนเดียวครึ่งวันเนี่ย
้ โอ๊ยร้อนก้น แหมก็พี่ธัญญาหายไปอ่ะพวกเราก็ไปช้อปปิ้งกันมาตอนเช้า
อืม
โอ้นี่แต่ตอน่นี้ร้อนมากอะ
ใช ถ้าพี่ร้อนจะจัดให้ใครจะไปสวนน้ำยกมือขึ้น ถึงแล้
เย้ถึงแล้ว
วที่นี่นะคะ Splash World เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลย
ใช่แล้วค่ะตอนนี้
แล้วร้อนที่สุดด้วยตอนเนี้ย
ใช
<laughs> ร้อน่มากตอนนี้อยากที่จะลงน้ำสุดๆนะแต่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งสวนน้ำนะคะมีทั้งสวนสนุกแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งด้วยคือสามารถเดินถึงกันหมดเลย
อืม
ใช่สวนสนุกแล้วก็สวนน้ำก็จะเปิดประมาณเก้าโมงเช้านะครับ แล้วก็ปิดหกโมงเย็น
ช้อปปิ้งชาไปกับเนตั้นมาแล้ว
อ่าฮะ
ตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยช็อปได้แบบยาวเหยียดเลย
อ่าแต่ต้องบอกว่าใครที่ตั้งใจที่จะมาเล่นน้ำแต่ลืมเอาชุดว่ายน้ำมาไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีร้านขายชุดว่ายน้ำแล้วก็อุปกรณ์ที่จะสามารถลงน้ำได้ทั้งหมดเลย
ยังไง อืมชุดว่าย
แล้วก็มี
อืม
น้ำ
อาหารอร่อยๆอีกหลายอย่างให้กินนะครับ
ใช่
ใช่ มีทั้งอาหารไทย อาหารอิตาเลียน
อ่า มีครบ
โอ้มีตั้งเยอะ
เมื่อกี้มีชุดว่ายน้ำไปแล้วแต่ถ้าใครเนี่ยเขาลืมผ้าเช็ดตัวมา
อืม
ยิ่งสบายอยู่เลยพี่ธัญญาเขามีให้เช่าผืนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อ่าฮะ
แล้วสำหรับคนที่เอาเข้าของมาเยอะๆก็มีล็อกเกอร์นะครับ ให้เช่า ตู้ละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวแล้วอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็มีบ้านเป็นหลังๆให้เช่าด้วยนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวห้องอาบน้ำ
อืม
สองพัน บาทต่อวันนะคะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้สี่ผืน
แล้วถ้ามาเป็นคู่รักหรือว่าเป็นเพื่อนที่แบบอยากประหยัดนิดนึงเขามีเป็นเหมือนกระท่อมเล็กๆน่ารักมากมีหลังคากันแดดได้แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืนด้วย
เออ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
อ่ะแต่ที่แน่ๆนะ ตอนนี้เราจะไปเล่นน้ำกันแล้วแดดแรงมากค่ะ
มาก
เราต้องพก บีบี
อะไรคะ
Sunscreen ยู วี Shield
อ่ะ
นี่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 สามารถที่จะปกป้องแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกเลยทีเดียว และสามารถที่จะทาทับเครื่องสำอางได้
ผม
เด็กๆก็ใช้ได้เมื่อกี้ก็ทาให้ลียาแล้วแต่ตอนนี้ลียาหนีเราไปเล่นแล้วค่ะนะเราจะได้ไม่ดำไม่ไม่เป็นฝ้าไม่เป็นกระนะคะเราจะต้อง
จะได้สวยเหมือนพี่ธัญญาตลอดไปแน
yes
่โอ้โหเจ้าของท้ายกับมือแน่ๆเนี่ยโอ้โห
เรายังไม่เจอเด็กๆเราจัดนี่ก่อนเลยไหมชื่ออะไรนะ
อะไรอะไร โอ้โหวัยรุ่นละเนี่ย
<laughs> ชื่ออะไรนะ
Tantrum Alley
Tantrum Alley เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเราหลุดอยู่ในห้วงของทอร์นาโด
ใช่ เออ
แล้วก็อยู่ในความมืด มันก็จะแบบพาเราแต่เราต้องนั่งสี่คนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องชวนตากล้องมานั่งด้วย โอเคไหมคะโอเค
ให้มาถ่ายเรา
ไม่ชวนเลีย
ใช่ลียาเด็กไปก็ต้องสูง
ทำไมอ่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป
ใช่
ไป
พี่ไหวเปล่า
ไปเลย ไหวดิ ไหวเปล่า
นี่
ปะ
ไหวเปล่า
ไป
ไว้ไว้
แล้ว
go นี่เราอยู่ที่ Tantrum Alley
อยู่บนยอดแล้วเราพร้อมที่จะทิ้งดิ่งลงไปแล้วนะคะ เอาชีวิตเราเนี่ยไปพบกับความสนุกสุดเหวี่ยง
ใช่แล้วหลังจากพบกับบันไดเมื่อสักครู่นี้มานะคะเราจะไปสนุกกัน
เป็นไงบ้าง
เป็น
หนาว
เดี๋ยวก่อนเครื่องเล่นเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้หนาวเลย
ไม่เดี๋ยวเครื่องเล่นเป็นยังไง
อ๋อเครื่องเล่นมันเป็นยังไง
อ่า
มันก็มันดีนะครับน้ำเต็มหน้าเลย
เออ
ใช่มันมันเดาไม่ได้นะเพราะเราแบบ
ใช่ เดาไม่ได้
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรกิ้งไปกิ้งมา
คือเราจะกลิ้งแล้วหมุนระหว่างที่กลิ้งอยู่คือเราจะหมุนด้วย
ใช่
แล้วหมุนไปมันจะมีน้ำตกลงมา
ใช่
น้ำฟาดหน้าเราพี่ธัญญาเป็นไง
ใช่
อ๋อต้องบอกว่าน้ำที่ฟาดลงมานี่แรงมากแบบเหมือนคนตบหัวอย่างแรงนะคะแต่ว่ามันดีมันมากซึ่งเรามีกันแค่สามคน
บ้าง เออ ใช่แล้ว
เราก็เลยลากเด็กคนหนึ่งมากับเราน้องแม็กซี่ซึ่งน้องน้องแม็กซี่เนี่ยน้ำหนักถึงส่วนสูงถึงเป็นไงบ้างลูก
หนุกค่ะ
หนุกแต่ว่าหน้านี่ถอดสีมากเลยนะ
เหนื่อย แล้วไงขึ้นบันไดไง
ขึ้นมาไดเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
ใช้แบบว่าพลังเยอะเนาะเฮ้ยไปเล่นอย่างอื่นต่อเร็วตื่นเต้นวัยรุ่นตื่นเต้นไปเร็วป้าป้าป้าไปเร็วไปเร็ว
โอเค ตื่นเต้นไปอีกวัยรุ่นไปอีก ไป เย้
เย่อะไรยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่รู้คึกคักไงสวนน้ำอ่ะ
จะไปเล่นไซโคล
ใช่แล้วอันนี้เลย
น คืออะไร ฮะ
มันคือสุดยอดสไลเดอร์
มัน มันเป็นเหมือนสไลเดอร์อะไรบางอย่างนะครับ
ขึ้นไปปุ๊บมีทางลงสามทางสาม้ท่อ
โอ
ลงมาสู่จุดจบเดียวกัน แต่ว่าการลงเนี่ยมีห่วงยางด้วย แล้วก็ไม่ใช้ห่วงยางก็ได้
อืม
คือมีสามแบบเท่านั้นเอง
แล้วแต่เราเลือก
พี่อันเนี้ยไปเล่นเลยสามอันดีกว่า
อ่า
เล่นเสร็จเดี๋ยวมาอธิบายใหม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันปะ
ไป
อืมเจอกัน
นี่ไปซื้อมาตรงไหนอะเท่าไหร่
ตรงนู้นแปดสิบบาท แล้วก็ที่นี่เขาไม่ต้องพกเงินนะ เพราะว่าถ้าพกเงินมันจะเปียกใช่ไหม เขาเลยนี่ไฮโซเป็น wristband มีชิปก็คือเติมเงินตอนก่อนเข้ามา
อื ม
แล้วก็พอซื้อเนี่ยเราก็ไปตึ๊ดแค่นั้นเลย
อืมเหมือนอารมณ์เหมือน
โอเค
debit card ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปเล่นอันนู้นอะทอร์นาโดทอร์นาโด
อันไหนสีเขียวเหรอ
สีเขียวเขาบอกว่า
ว่า
ไม่ได้น่ากลัวเท่าเท่าสีชมพูอะ
ไว้กลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนแก
แต่อันนี้เราไม่รู้เพราะเรายังไม่ลอง
อืม
ก็เลยอยากที่จะชวนมาลองว่ามันจะน่ากลัวไหม
อืม
Let's go
อ่าไป แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตอนลงเหรอ
วูบ โคตรได้
ตายแล้ว
โคตรได้อารมณ์
นี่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 เขามาแล้ว มันเร็วมากเลยอ่ะ
มันคือจุดนี้
เมื่อกี้อาจจะเป็นด้วยความที่เราเล่นไปประมาณสองสามเครื่องแล้วแล้วมันไม่มีแบบอย่างเงี้ย
เราก็เลยไม่ได้คิด
ใช่เราคิดว่ามันจะแบบ
ไปเรื่อยๆคือไปเรื่อยๆไม่เร็ว
แต่ไม่อันเนี้ยคือแบบอย่างกับผา
แล้วยังไงพี่ธัญญาเสียวไหมเห็นพี่ธัญญากรี๊ดบอกว่ากรี๊ดดังกับอ้าว
ใช่ เฉยๆ เฉย
เฉยๆ
แล้วเมื่อ
ๆ
ดูในวิดีโอไหมโอ้โห
กี้ ที่กรี๊ดเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ sound effect เหรอ
ก็โอ๊ยสนุกจังเลยชิล
แต่ชาคิดว่าระหว่างอันนั้นน่ะ Tantrum Alley กับอันเนี้ยที่เขาอันนู้นเขาบอกน่ากลัวที่สุดแต่สำหรับชาชาคิดว่าอันนี้น่ากลัวกว่านะ
อืม อืม เอออันนี้มันมีจุดแบบไฮไลท์จุด peak ใครมาต้องมาตรงนี้ค่ะ
ใช่
ขอ confirm ว่ามันมาก
มาก
นะ
คามิกาเซ่นะคะสีเหลืองเมื่อกี้ที่ลงมาคือเสียวที่สุดแล้วนี่นะคะกำลังลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง เหมือนสัมภาษณ์จระเข้ในบ่อ รู้สึกไงบ้าง
เมื่อกี้ ไอตอนลงลงตอนแรกอะใจไม่อยู่จะตุ่ม
ให้หน้าทันกลัวมันครั้งแรกที่ฮีกลัวด้วย
หัวมันหันมาอย่างเงี้ย กับกับพื้นอะเข้าใจป่ะ
หัวมันดิ่งลงมาอย่างนี้เลย
คือคือเราลงมาอย่างนี้เลยแบบ
หัวมันทิ่มลงมาแล้วเป็นยังไงมันสุดไหม
คือมันรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังทำท่าซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยแต่ กำลัง
ทำท่าซูเปอร์แมนลงพื้น
ลงลงกับพื้นใช่
เสียวบ้านนี้
มันรู้สึกเหมือนแบบเรากำลังตกตึกยังไงไม่รู้
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ถ้าใครมาต้องห้ามพลาดนะคะถ้าชอบอะไรเสียวๆ เย้เรายังไม่พอแค่นั้น เราจะสู้ต่อไปเรามาอยู่ที่ข้างหน้านี้เรียกว่า
Space Bowl
กับ
กับบูมแมลงโก้นะครับ
อันไหนดี Space Bowl นี่คือเราจะไปหมุนในโบมในชาม
ในชามอวกาศ
ใช่แล้วก็บูมแมลงนี่คือเราจะลงฟิวแล้วก็ฟิวฟิวฟิวบูมแมลงอยู่ข้างล่าง
ใช่ เอาอย่างงี้ปล่อยยิงฉุบแล้วกัน
โอเคอยู่เป็นอะไร
Space Bowl
โอเคเป็นบูมแมลงนะชนะไปอันนั้นโอเคป่ะเอายิงจุบ
ชนะโอเค
จุบ
ป่ะ Space Bowl
Space Bowl Space Bowl ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้าง
เฮ้อ
Space Ball
ชามอวกาศครับ
อะไรนะ
<laughs> ชามอวกาศ
ชาวอวกาศใช่มันเหมือนอยู่ในอวกาศเหมือนกันนะ
เออ
เพราะว่าตอนลงอ่ะ ชอบตอนนี้มันฟิวลงมาอย่างเงี้ย
อืมใช่ อืมมันรู้สึกเหมือนแบบเป็นหลุมดำประมาณเนี้ยพอเราลงมาปุ๊บเราก็จะวนอยู่
แล้วเราก็เหมือนจะไม่ลงไปเลย
ใช่
แต่ว่าตอนหลังเราก็หันหลังแล้วถูกดูดวุบเข้ามาเลย
ใช่ คือมันจะวนไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆมันจะแบบ ปึ๊บดึงจากข้างหลัง
ข้างหลังเลยนะ บางคนอาจจะลงข้างหน้าก็ได้ แต่พวกเราอาจจะโชคดี
เออ
ลงข้างหลังแบบ
ใช่
โหดมาก ถ้าใครมามาลองอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน